ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผมหมอผีอีกเช่นเคย ในวันนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นคลิปดัก แล้วก็ยังไม่ใช่เป็นคลิปนอนรอเวลาทุกคน ในวันนี้ก็ยังคงเป็น RPK เจ้าเก่ากระบอกเดิมสูตรเดิมที่ผมแต่งจาก อี พี ที่แล้ว ที่จริงเนี่ย อี พี นี้กับ อี พี ที่แล้วเนี่ยมันเป็น อี พี เดียวกัน แต่ว่าผมตัดไปตัดมาเนี่ยมันยาวเกินทุกคน คลิปนี้ความยาวเป็นชั่วโมงกว่าๆ ก็เลยตัดสินใจทุกคนแบ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองสำหรับ RPK เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน อี พี ที่สองเนี่ยเราจะนำมูลค่าออกมาได้สักเท่าไหร่ รอบที่แล้วได้เป็นยูโทเปียกับไนท์มาใช่ไหม รอบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ยูโทเปียกับไนท์มาอีกหรือเปล่า แล้วก็เหมือนเดิมในวันนี้ก็ลงเป็นเซิร์ฟเอเชียเซิร์ฟไทยปกติทุกคนไปรับชมกันเลยดีกว่า ก่อนรับชมก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปรับชมกันเลยดีกว่ากำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องร้านนี้เลย Redpotion รับเติมเกม ราคาสุดคุ้ม เติมถูกเติมไว ปลอดภัยต้อง Redpotion หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่กับตี้เดิมตี้ประจำตี้ที่เราคุ้นเคยกันทุกคนวันนี้ก็เซ็ตผมนี่แต่งที่จริงไม่ถึงแสนสองหรอก แต่ก็ซ่อมเอา เอ็ม พี ไฟว์ ดิบๆมากระบอกหนึ่งแล้วก็พร้อมทิ้งทุกคนไปรับชมกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ
อะไรแอบ อะไร แอบแอบนะ
บ้านกุญแจ
บอทบอส
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อ บอทบอสใช่ไหม
ไอ้บอทไอ้นี่บอทอีเวนต์บอทอีเวนต์
อ๋อ
ไม่มีไม่มี ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหลังมาอุ้ย หลังมาไหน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 
เส้นหลังเส้นหลังเส้นหลัง
ไหนประกัน
กูปาตีนไก่นะอันนั้นตีนไก่กูนะ
อยู่บ้านกุญแจ
อุ้ยเชี่ยไหนวะเนี่ย
เรียบร้อยไหนไหน
ก็บอกว่าไหน
ไม่ดิ
อ๋อ
Watch this location.
หล่อสตีนเกือบขาด ขาดดิไม่ใช่เกือบ
มันวิ่งมันวิ่งถอย
อยู่แถวตรงแถวนี้นะ
เหมือนยังอยู่
อยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่
เติมเติมเติมมันมันถอยไปหินมันถอยไปหิน
มันเยอะมันเยอะหิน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 เยอะมากหินเยอะมาก
มันถอยไปหิน หินกับตอหม้อหินกับตอหม้อ
ผมต่อยซ้ำขาก่อนด่วนเลย
ไอ้เหี้ยระเบิดหมดแบบหมดตัว
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยนายตกข้างบน
สมองขึ้นมาเก็บไปเดี๋ยวผมเซตล่างรอ
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย แกเก็บ dog tag ผมติดไว้นะตะหมอ
ดันมาแล้วนะ
โอเค
ตรงกองไม้ตัว ตัวระเบิดวิ่งมา สวยนี่หว่า สามตัวสามตัว
ลูกห้าใช่ปะ
ลูกห้าลูกห้า
เสียงอะไรวะคนเหรอหรือเสียงหลอก
คนคน
ล้มไปตัวหนึ่ง
สองตัวเลย ล้มตัวหนึ่ง
น่าจะฉุกกัน
ชุบกันอยู่
มันก็โดนบอดอีก
ระเบิดไม่มีอะตะหมอรอได้นะ
สามตัวนะตะหมอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็มีขวาอีกมีขวาอีก
อยู่ตรงรถสองตัว กองไม้ตัวหนึ่ง
ไอ้ทางแตกบอด
ลูกปืนหมดว่ะเดี๋ยว
นั่งอยู่หลังผมตัวนึง
กินแค่ปวด สวย
อืมเติมกระสุนแป๊บนึงนะ
น็อก
เดี๋ยวผมถอยยาวให้ โปโป้งไหนมาอยู่ตาเนี่ย
ติดกองฟางตะหมอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยติดกองฟางอีกขวย
แกระวังขวามือแกมันมีนะตะหมอ
อ๋อตรงนี้ใช่ปะ
ปะเออนั่นแหละฝั่งกอง
มา ใส่ไหนก่อน
ระวังหลังยิงนะเมื่อกี้บอดยิงใครไม่รู้ดิว
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายเลย
เหมือนมันโดดอยู่อะ โดดขึ้นอะไรอยู่อะ
จะโดดปีนเข้ามาเลย
มันสตันใส่ผมนะไม่รู้ว่ามันจะเอาหรือเปล่า
อุ๊ยโอ้โหเหี้ยแหม
โอ้โหย
ยังไงวะน่ะ
โอ้ย อยู่ตรงรถเลยพี่ตรงทางแตกไอ้ทางเข้า
อ่า
นะ
สองตัว
โดนสตันในตัวเหี้ยนั่น มันเข้ามา ลองมันดึงไหนนะ
แม่งสองตัว
ตายตายตายตะหมอตรงนี้ตาย
สวย
แต่ตัวท้ายพี่น่าจะสไน
มันไปดึงไหน มันไปดึงไหน
ไอ้สองตัวสองตัว
ไม่ไม่โผล่วะ
ไนท์ตายอยู่ตรงหน้าทางเข้าเนี่ย
อ๋อ
มันไม่โผล่อยู่แล้วไนท์ตายอยู่ตรงทางเข้าเนี่ย
<laughs> อุ้ย ตีปืนครับ
เชื้อเกือบตาย
มา ตายเป็นตาย
อยู่ตรงรถฟ้าแล้ว
ขาก็เป๋ เฮ้ยโดนตีอื่นเข้าวะ
เอ้ยโดนตีหลังยิง
อืมสวยละมึง
เก็บผ้าเลยตะหมอ
อ่าผ่าขา
ไม่ล้มวะ
น่าจะล้ม น่าจะล้ม หืมเกือบ เกือบไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงกองฟางเดียวขวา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 เออนั่นแหละกองนั่นแหละ
อย่าให้มันไปเก็บปืนผมนะขี้แตกเลยนะ
มันกี่ใจยาไม่มีนะ
น็อก
ล้มยิง
ตาย
เอ้ยไกลๆนะ
มีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่งเดียวนั่นนั่นนั่นหัวมันน่ะ
ยาทั้งหมดวะ
ผมมันดึงศพผมนะชิบหายแล้ว
อยู่ตรงไหนอะอยู่อยู่บ้านเดิมปะ
นั่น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 
ใช่ใช่
อยู่ตรง airdrop
ตาย ตายตายตายเฮ้ยแต่มันยังมีอีกนี่ใช่ปะยังมีอีกตี้หนึ่งใช่ไหม
ไม่ดึง สวย ตีหลังตายแล้วตีหลังตายแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
พี่มันดึงโอ้ยมันน่าจะดึงไว้แล้ว
มันดึงไปแล้วมันดึงไปแล้ว
ในรอบนี้เนี่ยที่แน่ๆคือหมดไปแล้วตี้หนึ่งทุกคน แต่ตี้ที่ว่ามือที่สามเข้ามาตอนสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันโดนตี้ที่ว่าบวกกับเราเนี่ยสวนแตกไปหมดแล้วหรือยัง แต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจัดการรีบเคลียร์ของแล้วก็รีบออกเลยดีกว่า อยู่ต่อเนี่ยกลัวตัวแฝงทุกคนช่วงนี้แฝงมันเริ่มระบาด
เราไม่มีฝันอยู่แล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มีอะไรจะเสียแล้วเออในถนนเนี่ยผมว่าอยู่ในไข่อยู่ในเป๋าไม่อยู่ในเซฟ ดี เอ็ม อาร์ วันลูกอะไรวะเก็บไว้ก่อนไม่รู้ลูกอะไร เอาแม็กของผมมาเล่นหน่อยกันนะ ยี่ห้าลูกห้าเชียร์อ๋ออันนี้ลูกสี่สายขาวนี่หว่า จะมีหลอดฟ้าไหมไม่มีผมมีนะ อ่ะหลอดฟ้ามีหลอดฟ้ามี เนี่ยนะ กองเหลืองไม่รู้หมดหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่ใจ ไอ้ตัวนั้นแน่เลย ล็อกแท็กครบแล้วสองอัน อันนี้เก็บปืนครบแล้วเหรอ
แกระวังมันมีอีกนะแกนอนเก็บแล้ว
อ๋อมีอีกเหรอ
สาดหัวแกเบ้อะไรเรียบร้อยก้อนคนละตี้กันนะแกจำไม่ได้หรือไง
ตัวเดียวเอง
เออวะ
แกเก็บ dog tag มายังอะตะหมอ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เอ่อยังไงดีวะอะไรนะยังเก็บของไปไม่หมดเลยอะไม่มีกระเป๋าซ้อนว่ะเอาไปไงดีวะโอ้กระเป๋าน่าสนใจจังแต่ของใครวะเนี่ย
กรอบเหลืองเด็ก ของผมของกูเลย
ของกูเลย กระดูกเออไอ้ตำรวจมีโอนแบ็คไหมอะผมว่าเอาของเพื่อนไปได้อยู่นะเพราะว่ามัน
โอน โอนเล็กไม่มี อันนี้กระเออ
เอ๊ะมีกระเป๋าไหนซ้อนไปได้อยากเอาของเพื่อนไปไม่ใช่หรอก
มีแต่เหล็กเนี่ยไอไอมีแต่เหล็กดำอ่ะ
กระเป๋ามัน โอ้ยจำจำไม่ได้จำอืมนี่ก็อวกาศไหมก็ยังไม่ได้เอาไปด้วยน่าจะของแต่งเนาะของแต่งปืนเนาะแต่ปืนมันก็แพงว่ะ
หา
ไม่มีไม่มีกระเป๋าอะไรซ้อนได้นอกจากนี้แล้วหรอวะไม่มีแล้วต้องหาโอนแบ็คซ้อนเดียว
ไม่กระดาษยาฟ้าให้เขาไม่อยู่ น้องคลาน <laughs> ไอ
เนี่ย เฮ้ยดิว
ฮะ
มึงเห็นไหมนะอะไรย่องอยู่นะไอ้ควาย
เห็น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 
เออ
บอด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 
แสง
คน
กูกูเห็นแล้ว
คนคน
เมื่อกี้
แสงแสง
คนคน คนเออไอ้นี่คนไม่ใช่บอท
เมื่อกี้กูเห็นอยู่กูกูกำลังยกเลิกอยู่พอหางตากูเห็นพอดี โอเค ผมว่าแกเก็บมาได้ไงแต่ผมจะได้ทิ้งคืนให้แก เงินสดแม่งมีไม่ถึงสิบล้านอะกูจะบ้า
<laughs>
ขอร้องละห้ามไล่เบานะน้องอย่าไล่เบาแล้วนะแม่งเมื่อกี้เราโดนหนักแล้วห้ามไล่เบาเด็ดขาด
ไม่เบาอะไรเมื่อกี้ผมก็ปาระเบิดอย่างเงี้ยพี่
เออเออแจ๋วแล้วแหละ
กูกำลังระเบิดสวนมันนะตึ้ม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 อยู่สองคน
โอ้
สามคันสี่คัน เมาเมาเหล้าไม่พอ จะโทรจะโทรฝากไอ้คนที่อยู่บ้านให้ไปซื้อบุหรี่มาโทรผิดไปโทรไปโทรหาเบอร์ลุง
อ่ะ
บอกฝากซื้อด้วยนะ กองทิปซองหนึ่ง
เรียบร้อยอะ
เอี่ยมยกแก๊ง
เฮ้ย ได้ออกไปนอก
มันตีกันเหรอตีหลัง
ไอ้ยาลิเวอร์พูลหนึ่งหนึ่งแล้วว่ะ
วิ่งมาแล้วเดี๋ยวกลางทุ่งเลย แป๊บเดียว
ตายหนึ่ง
สวย
โอ้โห ปาผิดปาระเบิดเฉยกู
ไอ้ยา
เคทำไม
ใคร
แหนมเฮ้ยปืนไฟ
อาร์พีจี
เออมัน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 เล็งไปทาง airdrop เขียวฝั่งโน้นมา
Watch this location.
ฝั่งนี้มันมันเล็งไปฝั่งนี้บอทเล็งไปฝั่งนี้
เอ้ยปืนไฟยิงใครวะ
ระวังปืนไฟ
มันยิงเข้าบ้านกลางนี่ปืนไฟ
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันยิงไปไหนไม่รู้ได้ยินแต่เสียงยิง มันได้ยินเสียงตก
เนี่ยผมผมนั่งดูอยู่มันยิงเข้าชั้นสอง
เนี่ย ได้ยินแต่เสียงยิง
อ้าวเหรอยิงเข้าใช่ไหมเห็นไฟใช่ไหม
ใช่เหรอ
เออ แล้วก็เหมือนยิงไปไอ้ตรงขนำน้อยด้วย
โอเค
เรื่องมันอยู่ชั้นสองแล้วมันยิงไฟโดนในตัวเองวะ
มีมีมีบอทเกิดตรงนี้นะ
Watch this location.
กำแพงแตกตรงนี้แต่ว่าไม่น่าจะไม่นี่เท่าไหร่ ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ไม่รู้ว่าว่าข้างบนอ่ะพี่ยิงตายปุ๊บวะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะเหมือนจะยิงตายไม่รู้คนหรือบอท ไอ้ยะ
โอ้ยปอดคุย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ นี่
Enemy here.
นั่นแหละไหนนั่นแหละสวย
น็อกตาย
เจ็บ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 ตาย
เจ็บเจ็บมัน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 เจ็บ
ตายตาย ผมยิงตายแล้วผมยิงตายแล้ว
สวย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  ไอ้นี่มันนอนผมที่แรกผมนึกว่ามันเป็นศพเมื่อกี้ที่ผมยิงผมก็เลยว่าไม่ใช่ผมเลยลองตอดดู สรุปแล้วมันดิ้นไง
มันดิน
ไปวิ่งไปดูดิ
ล็อกแท็กน่าจะอยู่ในกระเป๋ามัน
เหมือนพี่จะเช็คว่า
ตรง ตรงนี้ก็ศพหนึ่ง
เนี่ยพี่พี่ยิงตายตัวเนี้ยพี่ยิงตายก่อหก
ใครอ่ะ
Watch this location.
พี่ดิวพี่
อ่ากูว่าแล้วกูต้องยิงคนหนึ่งแน่เพราะว่า ดูแล้วมันแปลกๆไงไอ้ตัวเนี้ย
ได้แล้วไข่ต้นถอดไปแล้ว อ๋อตอนนี้เหรอมิกกี้เมาส์เหรอไม่ใช่ดิมิกกี้เมาส์หมอยิงของผมมาข้างหน้าเนี่ยต้องขึ้นโอเคโอเค
แต่ถ้ากูสแกนโมแล้วไม่มีกูจะเข้าเข้าไปเปิดห้องร้านกับสองศูนย์หนึ่ง
สแกนเนี่ย เออเปิดดิสแกนดิ เอาเลย จัดเลย
สแกนตรงนี้ ได้ตรงกลาง
อย่าได้รอจัดไปให้เจม
มีปะ ในโมไม่มี ไม่มี เหี้ยกูขอเยอะหน่อยดิกูจะไปกูจะไปกูจะไปเปิดตรงนู้นอ่ะพ่อกูยิงฝั่งนั้นได้อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ กูจะไปขึ้นนะ ไม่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  เปิดแล้วเหรอ ใช่มีคนเปิดไอ้นี่สองศูนย์หนึ่ง เปิดห้องร้านกูก็ไม่น่าเหลือ ขนมมิกกี้เมาส์เลยว่ะ มิกกี้เมาส์แต่เนี่ยสงสัยมันเพิ่งได้ skin มามันเพิ่งมันก็เลยเอามา skin มาเล่นไอ้เนี่ยขอหกเซนชัดเลยร้อนชาดิซ่อมร้อนชาร้อนชา อ๋อเขาแทบสมจริงไอเดียเนี่ย
เออวันนี้เพื่อนกูได้คลิปเยอะว่ะเดี๋ยว จัดเต็มอ่ะ
เต็มเต็ม
ไม่มีโอเคเดี๋ยวจะไปดูศพหลังละ ทิ้งของไว้นี่แป๊บ
ห้องนี้
ไม่มีไม่มีเนาะ ของอะ ของเยอะมาก
ไม่รู้ว่าศพคนหรือศพบอท
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ติดปีกไปเลยอะ วายไปเอาซีดีก่อนแล้วกัน เฮีย โดนเฉย
เหมือนจะยังอยู่
อยู่อยู่
อยู่
แสดงว่าตี้ไม่ใหญ่มากหรอกอันเนี้ยเซตไม่ใหญ่มากถ้าเล่นติ่มอย่างเงี้ยคิดว่านะ
ไม่กูว่าเผลอๆมีตัวดักอยู่ข้างนอก
อืมเพราะผมได้ยินเสียง อื้อหือ
เหมือนมีคนหน้ากำแพงผมเลยวะ
เออว่ะพี่ขึ้นมา
เซตไหนเซตไหน
ตาย
เซตไหนเซตไหน
Watch this location.
จะอ้อมเหรอจ๊ะพ่อหนุ่ม
วัดดวงเลย
วัดดวงวัดดวง
มันเฟดเฟด
แต่ว่าศพกูอยู่ไหนวะอ๋อเซตหกนี้แน่เลย
<laughs>
โอ้โห ย
เอ อาร์ เอ เค เอ็ม มึงไปยิงใครมาวะเนี่ย
เซตไนท์ไม่ใส่ไนท์ด้วยทำไมไม่ใส่
นี่กระสุนอะไรเนี่ย โอ้โหเจาะ
อ๋ออันนี้เซ็ตจะบอกว่าเซ็ตนี่แน่เลยนะ อี พี อันนี้ เอ พี เฮ้ยเห็นอะไรคานผ่านไปเสียป่ะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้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  ไม่ไม่ไม่คานอืมผมเห็นไม่รู้แวบแวบผ่านหน้าไปแวบแวบก็ดีเขาบอกว่าคานอยู่ มึงรีบถ่ายแคปรูปเก็บไว้เลยภาพถ่ายยาก มึงคิดดูเลยว่ากูไกลไปไหนกูคานด้วยตรงเนี้ย คิดดูเลยกูคานด้วยตรงนั้น ไม่แน่ใจไม่ใช่เรา
นี่ ลองดูเปิดหนูจะเปิดประตูไปเคลียร์บอท
<laughs> แค่กระสุนในจังหวะเนี่ย
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อะ
เออใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ล็อกแท็กไม่ออกไม่เท่ วิ่งหาของพี่นนท์
อ๋อแม่งฟาร์มเกลี้ยงเลยวะ โอ้โหขัดสุนบัตรแม่งแคะหมดเลย ตามมาแคะหน่อย
มีความเป็นไปได้
แม่งฟาร์มไม่เหลือเลย สงสัยจะหิว ว่าจะแวะไปเปิดนอกร้านก็น่าจะไม่เหลือแล้ว ขนาดข้างนอกมันความไปเกลี้ยงเลย
ไม่น่าเหลือ
อืมข้างนอกยังเกลี้ยงเลยนับภาษาอะไรว่าข้างใน ไอ้ได้มาหนึ่งศพ เซตไนท์ด้วยแต่ไม่ใส่ไหนทำไมถึงไม่ใส่ ก็วิธีเดิม
โอ้
ชีสัตว์เอ้ยเดจาวูอีกแล้วแม่
ด้วย โอ้
มากูจะวัดละรอบเนี้ยมึงมากูก็จะรออยู่เนี่ยอ่ะ
<laughs> เหตุการณ์เดิมมะเนี่ย
เหี้ย
มีนะสามชั้นไอ้คอกม้ามี
เอ้ย ใครยิงอะไรอ่ะ
แตกหนึ่ง
ตานุนยิงเหรอ
ผมผมยิงอืมคอกม้า
โอเค ในกล้องวงจรปิด
อยู่หน้าต่างเซฟ
ในรอบนี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะมาเจอตี้คอกม้าเขาตีกันอีกแล้วทุกคนเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมจะมาลงดักในท่อทุกคนแต่ว่าเขาตีกันเสร็จเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมาลงท่อเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดักทางท่อกันเผื่อว่าเขาจะมานะ
คอกม้าหมดเลยดิว ที่เดียวเลย
โอเค ไอ้เหี้ยบอทยังไม่หมดอีก ลืมรำลืมรำ เอ๊ะกล้องวงจรปิดเช็คตรงไหนได้บ้างว่า ต้นไม้เหรอ มองไม่เห็นแน่เลย
ในหน้าพี่นี่บอทใช่ไหม
Watch this location.
ไม่มั่นใจพี่มันแวบหนึ่งอะ
อ๋อไอ้แค่นี้กูซ่านี่ <laughs> ยังเดินตามอีกไอ้บัตรเวน เอ้าคนนี่หว่าตายหนึ่ง
บอทพี่บอทบอท
Watch this location.
ตายหนึ่งนะ
คนเหรอ
โอเค
ใช่ใช่
หน้าพี่นนท์บอทนะ
ยิงทิ้งได้ไหม
ผมยิงตายแล้วตัวหนึ่ง คนนะหรือว่ายิงบอท
ไม่ให้นายยิงบอทเนี่ย
ไอ้เหี้ยสองตัวเลยพี่
ขอเช็คหน่อยซิมีอีกไหม
ยิงละ
พวกกูจะวัดดันขึ้นคอกเลย
อ๋อจะไหลคอกเลยเหรอได้ได้ได้ โอ้ไหนนี่หว่า โอ้เฮ้ยติดยุทธ
เก็บดิ
ไอ้ยาเอ้ยไม่ใช่มันตัวอันนี้เหรออยู่ดีๆมันวิ่งออกนี่แปลกๆอะถ้างั้นอะไม่ใช่มันโด้ของเขาแล้ววิ่งออกหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้
ได้ได้ได้ติดมาเฉยไม่จะไปโดของเข้ามาจริงไงศพไอ้กรอบปืน ล็อกแท็กพร้อมเลยสองอันไอ้นี่ไปโดศพเข้ามาจริงอ๋อนั่นไปโดมาทั้งนั้นอ่ะ ไอ้แกออกแกออกแกกดออกได้เลยนะได้ได้ได้งั้นเราไม่หลบบิดก่อนนะเออไปเลยไปเลย มันเหลือนี่อะไรบัตรเหรอ
คนพี่
เอ้า
เข้าบ้านยาวแล้ว โอ้โหเฮียเลยยิงติดไม้
ตาย
เวยเขมรยิง
<laughs> โดนคอมเมนต์ยิง
ยิงติดไม้เนี่ย
ดีได้นะ
เออรีรีก็ได้เกมนี้
แต่เดี๋ยวว่าศพเยอะอยู่ ศพเยอะเลย โอ้อันนี้มีดีใจ กรอบเก็บไว้นี่ว่า ปืนไม่ลั่นหรือยัง
ปืนผม
เปิดและดันหรือยัง
ไม่ลั่นออกก็ไม่เลย
มันมาตัวเดียวเหรอตอนไหน
ตัวเดียวพี่ ได้ยินคลื่นเดียวอยู่ดีมันโผล่มานี่
โอ้เซตไนท์ด้วยนี่หว่า
ปืนสองกระบอกอะ
ไม่เพื่อนในตัวนี้มันน่าจะถอนไหมเพราะผมเห็นบัตรมันเล็งอยู่ตรงบัตรไอ้บัตรตรงเกาะกลางอะพี่ที่มันเป็นตรงบันไดอะมันนั่งเล็งเดี๋ยวข้างบนมีศพนะ ไอ้งานศพอีกเลยนะไอ้เหี้ยของก็ไม่มีนะ ดูดิเออน่าจะเพื่อนมันจริง ผมว่าเพื่อนนั้น แต่นี่ไปบิดเขามา ไอ้ตัวที่แกยิงอยู่ดีๆก็โดของแล้ววิ่งออกเฉยเลยเออเพื่อนไปด้วยเลยเอ๊ะมันมี เอ เอส เอ็ม อาร์ วันลองบอกใครดีวะ เอ๊ะกับ บี เอ็ม อาร์ วันใช่ไหม
อืมแต่ว่า
ว่าแกต้องแกต้องมีเพื่อนไปช่วยคัดของแต่ว่า
ใช่
ตายแล้วเอาแกไม่รู้หรอก
ใช่แล้ว
บี เอ็ม อาร์ วันเนี่ยสามกระบอกแกจะเอาไปยังไงหมดใช่ไหม
จริงแกต้องคนช่วยคนด้วย
รู้เลย แกถือเอกระบอกนึงแล้วก็เออาร์ บี เอ็ม อาร์ วันเนี่ยแกถอดแค่ชิ้นส่วนมัน
โอเค
ใส่ตัว เอเออันนี้แกเก็บไปเลยแล้วก็เกาะหมวก ศพตัวไหนไหนไม่มีใครอีกบ้างมีแค่นี้เหรอ
อ่ะเอ๊ะผมถือเลยใช่ไหมแล้วก็ถอดของแต่งเหรอ
เอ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 แกแกใส่ในกระเป๋าได้นะช้อนในกระเป๋าแล้วแกก็ถือปืนแกกระบอกนึง ส่วน บี เอ็ม อาร์ วันเนี่ยแกถอดแค่ของแต่งใส่ใส่กระเป๋าเลยปืนแกน่าจะไปไม่หมดหรือว่าปืนแกพับได้ อาร์ พี เค ไม่ใช่เหรอ
อาร์ พี เค พับได้ผมพับใส่ไอ้นี่อยู่
โอเคงั้นเอาแกก็ถือ บี เอ็ม อาร์ วันหนึ่งกระบอกแล้วก็ถือ เอ กระบอกนึง
โอเค
บี เอ็ม อาร์ วันที่เหลือถ้าแกนั่นก็แกก็ถอดของแต่งไป ยกข่าว
เอ๊ะกระบอกหนึ่งอันนี้พับซ้ายไม่ได้
อืม
ถือเอ๊ะกระบอกหนึ่งแล้วก็ปืนผมพับใส่กระเป๋าแล้วก็ถอดของแต่งใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วที่เหลือของแต่งปืน บี เอ็ม บี เอ็ม อาร์ วันที่แกไปไม่ได้แกก็ถอดเก็บของแต่งแล้วเอาไป
มันเหลือ ดี เอ็ม อาร์ วันสองกระบอกได้ได้ได้
ก็เก็บเสียงไง
อ๋อโอเค
ของนั้นเดี๋ยวผมเก็บไป เท่าไหร่เดี๋ยวผมเก็บโล่งนะ
เนี่ยตอนนี้มาเก็บไว้ไอ้ศพนี่
คิดดีๆใครอยู่ใกล้ๆก็คนนั้นก่อนนี่
อ่าตกลงกันอยู่อ๋อ
เออได้ไม่ซีเรียสหรอก ขอใครอะไม่ได้ขอแกหรอ
น่าจะใช่หรือเปล่า
แกเจอเอ็กซ์แล้วก็นี่อะไรอันนี้ บี เอ็ม อาร์ วันเออเนี่ยถูกต้อง
ใช่
นี่แหละ ปืนที่มันพับมันไม่ได้เอาอันนั้นไปก่อน นี่ถูกต้องแล้วก่อนล่ะ
เกาะเกาะผมเก็บไม่ได้แล้วอันนี้เกาะเต็มร้อย
โอ้โหนี่แหละคำนี้แหละที่อยากได้ยินจากเพื่อนอ่ะ
หมวก
อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกต้อง
โอเค เอาเลย
อย่างเงี้ยแหละ เอออย่างเงี้ยแหละถูกต้องแกต้องเก็บแบบนี้แหละ พวกยาอะไรที่ไม่จำเป็นน่ะ เหลือนิดๆหน่อยๆแต่ทิ้งให้หมดไม่ต้องไปเก็บ อย่าไปเสียดาย
โถ่ไอ้หนุ่ม
เออไอ้พวกนี้
แกพลาดแล้ว
ทำไมไม่เติมเซฟ
เออไม่มี save ต้องไปเติมที่ เรดโพชั่น ละ เอาไปปลดยุทธก่อนนะ
แทบแทบ
<laughs> ผมล้างแค้นให้แล้วคอมเมนต์มันยิงเพื่อนเรา
เออ
เลย <laughs> เจอคนลูกตีทีนึง
มัน ไอ้นี่ไง มันมันต้องรีบดิเพราะมันคิดว่าแกยิงเพื่อนมันแล้วเพื่อนมันไหนติดยุทธไง
อืม แล้วเมื่อกี้แกแกสวมเกราะอะไรออกมาตะมอ
อ่ากรอหก กรอหกเหมือนที่แกเก็บไปอ่ะ
โอเค อ่าอ่าอ่าอย่างเงี้ยได้ถูกต้อง
<coughs> โดนความร้อนแล้วมันจะพองนะ
อืมอืม
เอ้าวิ่งผิดทางนี่วะ กลางข่ายจับปลาบึกอ่ะ
คุ้มกว่าเลย
ใช่ตัวละแสนอ่ะ ยิ่งยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่งยิ่งแพง
ปลา
อืม เอาพวกมันตกยิงไง
ปลาบึกอะนะ
ใช่พี่ปลาบึกอ่ะ ไม่ใช่ปลาหมึกนะปลาบึก
ไอตัวเตะบกมีพวกมีพวกนั้นตกยิง <laughs> หลงก้นปอนนะกัน <laughs> หลงก้นปอน
เออ ผมวิ่งมาผมเจอไอ้นี่เด็กช่างอะเด็ <laughs> วางต่ออะไรฟันอ่ะ
<laughs> เด็กช่างไรพัน
<coughs>
แปลงร่าง
เหมือนจุดซื้อไข่จะมี
เออไปปลาบึกนี่มันเป็นปลาบึกเขื่อนเนี่ยมันขั้นต่ำมาห้าสิบโลอ่ะ
ในรอบนี้เนี่ยเราวิ่งยาวจนมาถึงเกือบทางออกแล้วทุกคนสรุปตีแรกเนี่ยเขาตีต้นเกมมันอยู่แล้วเราก็วิ่งมาจนเหลือสิบเจ็ดนาทีเขาน่าจะยังเคลียร์กันไม่หมด
หน้าผม
ในรอบนี้เนี่ยเราจะเป็นมือที่สามแบบหวานๆกันทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะออกได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าจุดออกของเราก็อยู่ใกล้ๆทุกคนไม่ต้องรีบเล่น
ก่อนเดินเข้าไปในตรง
มันจะเป็นบ้านกล่องเหลือง
นี่สัตว์ทิ้งทิ้ง อาร์ พี จี ไว้นี่เลยที่อ่ะ พี่ดิวปลาขึ้นกี่ขึ้นอ่ะ <coughs> มัน
ตายหนึ่ง
มาข้างหน้าตัวหนึ่ง สวยพี่
ตายตายตาย
หมดไหม
ไม่มีเหรอ
โอ้โหเฮีย
ตายอีก
สวย
แม่งนั่งแอบอยู่นี่
หึ
เตมิน่าหมดไวจังวะไอ้เหี้ย
พี่เดี๋ยวทิ้งกระเป๋าไว้ไหน ข้างนอกปะ เอ้าแต่ดิวแตก แตกแตกดิวแตก ที่ผมถามว่าตรงไหนว่านั่นดิวตายแล้ว อ๋อ นี่นางสิงอยู่ใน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 ห้องอ่ะ
อืมนั่งอยู่สองตัว
ขาเจ็บเนี่ยโคตรเท่เลย
เอาขาเข้าเซฟเลยก็ว่าแล้วเงียบๆไม่มีใครวิ่งกัน
เปิดไมค์ไม่ได้กูไม่ได้ยินเสียงกูเล่นนะกูไม่ได้ใส่หูฟังแบตกูจะหมด มึงแบตแต่นี่นะ ไม่เต็มหรอกไม่เต็มที่อะไร แต่กูชาร์จอยู่เนี่ยมันเปิดเสียงแล้วมันเสียงมันเอื้อเฮียตั้งแต่ตามเฮียกูไม่เปิดไมค์แม่ง กูไม่ได้ยินเสียงนะถ้ากูได้ยินเสียงกูไม่โดนยิง นั่งนิ่งกิ๊บเลยอยู่ข้างในไอ้เหี้ยนั่น
พับขาไม่เอาอะไรเลย สองตัวนั่งอยู่
ของ ของพี่เดียวผมเตรียมไว้แล้ว
ในรอบนี้เนี่ยหลังจากที่เราเคลียร์ของเคลียร์ศพแล้วก็ศพฟรีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกเลยทุกคนอย่างที่บอกว่าจุดออกเราอยู่ใกล้นะไม่ต้องรีบเล่นก็ได้และมูลค่าในรอบนี้บอกเลยว่าอิ่มจัดๆ
เหลืออะไรไว้ผมจะได้ไปเก็บให้เนี่ย
เนี่ยมีแค่กองเดียว
เจ็ดแสน ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็อิ่มๆอีกเช่นเคยเดี๋ยว อี พี หน้าทุกคนเดี๋ยวผมจะมาจัดคลิปดักให้ส่วนคลิปดัก อี พี ต่อไปจะเป็นจุดไหนก็มารอชมกันสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคไปละ